ก่อนที่เราจะไปไล่น้ำหนักผลไม้นะคะ เรามารู้จักอ่อนกลางเข้มกันก่อนนะคะ การไล่น้ำหนักมีอยู่ 3 ระดับนะคะ ก็คืออ่อนกลางเข้ม เดี๋ยวนักเรียนดูตามคลิปเลยนะ อ่อนก็คือจะเป็นการเบามือที่สุดนะคะ กลางก็จะมีน้ำหนักขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ไม่มากสักเท่าไหร่ ส่วนเข้มเนี่ยก็จะเป็นโทนที่ต้องกดดินสอหนักๆเลยนะคะ แต่อย่าหนักจนกระดาษปูดกระดาษขาดนะ วิธีการวาดเส้นที่ถูกต้องนะคะ ก็คือการตวัดเส้นให้เส้นเป็นลักษณะแบบนี้ดังคลิปนะคะ แล้วก็เราจะทำช้าๆ แล้วก็เร็วๆให้นักเรียนดู นี่คือการเพิ่มระดับความเร็วมันก็จะเป็นเส้นประมาณนี้ นี่คือเส้นที่ถูกต้อง ส่วนเส้นที่ผิดก็คือแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่คือเส้นที่ผิด เด็กๆสังเกตดูเส้นที่ถูกต้องนะคะ ตรงโคนของเขาจะมีความเข้มกว่าส่วนปลาย ส่วนปลายก็จะมีความอ่อนกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมาวิธีการวาดแอปเปิลเราต้องทำวงกลมก่อน นี่คือวิธีการทำวงกลมแบบครูหมิวนะคะ เด็กๆเอาไปใช้ได้ พอทำวงกลมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มทำตูดของแอปเปิลซึ่งตูดของแอปเปิลจะมีความเล็กกว่าด้านบนนะคะ เราจะทำกันในลักษณะแบบนี้ ทีนี้ต่อไปเราก็จะทำด้านบน ด้านบนจะมีความที่ใหญ่กว่าด้านล่างนะคะ เด็กๆสังเกตวิธีการทำของครูหมิวดีๆนะคะ มันจะมีส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ลบเส้นออกนะคะ ที่ไม่ต้องการลบออกให้หมดให้เกลี้ยงเลย และทีนี้ก็มาดูว่าแอปเปิลของเราสวยหรือยัง ถ้าเกิดว่ามันยังเบี้ยวไม่สวย มันตูดมันยังผอมจนเกินไปนะคะ ก็ให้นักเรียนเพิ่มเส้นขึ้นมาให้แอปเปิลนั้นสวยขึ้น แล้วก็ลบเส้นในส่วนที่ไม่เอานะคะออก และทีนี้แอปเปิลมันจะมี ข้างบนก็จะมีนูนอีกนูนหนึ่งเป็นนูนเล็กๆสามเหลี่ยมเหมือนกันกับด้านล่างนะคะ จะมี3ตูดเหมือนกันเลย แต่จะใหญ่กว่า ทีนี้เราจะทำก้านของแอปเปิลนะคะ ก้านของแอปเปิลก็เป็นเส้นโค้ง แล้วก็มีใบไม้ของแอปเปิลก็เป็นเส้นโค้งเหมือนกัน แต่ใบไม้ของแอปเปิลรอบๆของบริเวณใบไม้นะคะ ขอบๆมันจะเป็นเส้นหยักนะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆตรงนี้ จะเป็นเส้นหยักแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่วาดตามไม่ทันนะคะ หรือจำวิธีการวาดไม่ได้ก็ให้ดูคลิปไปด้วย แล้วก็หยุด stop คลิปไปด้วยนะคะ ทำทีละขั้น อันนี้ต่อไปเราจะเริ่มลงน้ำหนักสี เด็กๆไม่ต้องขีดเส้นแบบคุณครูนะ แค่ให้นักเรียนดูว่าส่วนใดเป็นอ่อนกลางเข้มแค่นั้นเองนะคะ ไล่ระดับมาเลยอ่อนกลางเข้ม ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอกับน้ำหนักมือเบาๆนะคะ ในการวาด กลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ วาดตวัดเส้นนะ เบาๆเบาๆเบาๆจนทั่วลูกแอปเปิลเลยนะคะ จนให้ทั่วลูกแอปเปิลนะคะ ไม่เน้นส่วนใดส่วนหนึ่ง นี่คือน้ำหนักอ่อนนะคะ ก็คือทำเส้นอ่อนๆรอบตัวเต็มพื้นที่ของแอปเปิลเลย และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาลงน้ำหนักขั้นที่2 ก็คือเราจะลง ตวัดเส้นนะคะ ไม่เกินส่วน ของที่เป็น ส่วนอ่อนนะคะ ถ้าใครแบบตวัดเส้นออกมาแล้ว แล้วมันออกนอกเส้นก็สามารถใช้ยางลบลบออกได้นะคะ ทีนี้มาสู่ขั้นตอนที่2นะคะ คือการตวัดเส้นให้มันไม่เกิน เส้นของส่วนที่มันอ่อนนะคะ เราก็จะ มีน้ำหนักมือที่เข้มขึ้นที่หนักขึ้นนะคะ เราต้องเพิ่มความเข้มของเส้นดินสอและตอนนี้ แต่ว่ายังเป็นการตวัดแบบเดิมนะ แล้วก็เวลาที่ตวัดนะคะ จริงๆในคลิปคุณครูจะทำได้ช้านะคะ แต่ว่าครูจะเพิ่มสปีดความเร็ว นั่นแปลว่าตอนที่นักเรียนทำเด็กๆก็ต้องค่อยๆทำช้าๆนะ ไม่ได้ทำเร็วแบบตามในคลิปนะคะ ในคลิปคือครูเพิ่มสปีดนะคะ ให้นักเรียนนะคะดูการไล่น้ำหนักของครูหมิวดีๆนะ มันจะไล่ตั้งแต่อ่อนกลางเข้มแบบ นุ่มนวลแบบ smooth เลยนะคะ ให้นักเรียนทำตามครูหมิวให้ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวครูจะปล่อยให้นักเรียนดูคลิปไปนะ แล้วก็เด็กๆก็เขียนชื่อ มาส่งคุณครูด้วย เขียนชื่อลงในกระดาษเลยด้านล่างนะคะ ด้านบนก็เขียนชื่อเรื่องว่า เรื่อง การวาดเส้นผลไม้นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนมีคำถาม หรือว่าไม่เข้าใจส่วนใดนะคะ หรือว่า อยากสอบถาม การบ้านอันเดิม หรือสอบถามว่า ควรทำยังไงบ้างแนะนำหน่อยนะคะ ใช้ดินสออะไร ใช้ EE ได้ไหม ไม่ว่าจะกี่คำถามนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตอบให้นะ แต่อาจจะตอบช้านิดนึง คุณครูต้องขอโทษด้วยค่ะ